สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Home Wi-Fi 7 Router จากค่ายหัวเว่ยคิดค่ะ และนี่คือรุ่น FG736 ค่ะ และดีไซน์ถูกออกแบบเป็น Smart Antenna ไร้เสาอากาศค่ะ
หลังนะคะ จะมีรูระบายความร้อนเพื่อไม่ให้เครื่องนะคะ มีความร้อนมากเกินไปนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้เลยค่ะ ช่องไว้เสียบเราเตอร์ในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ช่องไว้เสียบสายปลั๊กไฟค่ะ เราจะมาดูนะคะ อันดับแรกค่ะ เรานำสายปลั๊กไฟนะคะ เข้ามาเสียบได้เลย ชึบ แบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็แค่นำสายเราเตอร์นะคะ ที่อยู่ในบ้านของเรามาเสียบใส่แบบนี้เลยค่ะ แค่นี้เองเสร็จแล้วค่ะในการต่อนะคะ เราหันมากลับมาตรงนี้ค่ะ มันก็จะมีไฟสีแดงขึ้นแบบนี้นะคะ พอเราเสียบตัวเราเตอร์แล้วก็ปลั๊กไฟเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูที่โทรศัพท์ของเราค่ะ เลือกไปที่เมนูตั้งค่าค่ะ แล้วให้เรามาเลือกตรง Wi-Fi ค่ะ ขึ้นให้เรานะคะ เชื่อม ใส่รหัสใช่ไหมคะตัวรหัสผ่านนะคะ เรามาดูที่ด้านหลังคีย์ตรงนี้ค่ะ รหัสแต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้ามันเด้งให้ใส่รหัสขึ้นมาให้เราใส่รหัสตรงนี้เลยค่ะ พอกรอกเสร็จรหัสเสร็จนะคะ มันก็จะทำการเชื่อมต่อ มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมคะทุกคนมันจะเป็นเทคโนโลยี General 7 มันขึ้นเป็นเลข 7 แสดงว่าเราสามารถเชื่อมต่อแล้วก็สามารถเล่นอินเทอร์เน็ต Wi-Fi 7 ได้แล้ว ของเรามีความเร็วอยู่ที่ 500 เมกะบิตนะคะ เร็วมากๆเลยค่ะ